โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยและคุณกำลังอยู่กับเกม FIFA 23 ในโหมด Player Part ที่ 19 แล้วนะครับผมอยู่กันกับโรนัลโดจูเนียร์เหมือนเดิมครับและก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องผมนะครับผมด้านล่างครับปุ่มสมัครเพียงเดือนละ35 บาทนะครับหรือปุ่มขอบคุณครับหรือ Super Thanks นะครับแล้วแต่ที่คุณผู้ชมอยากจะให้กันได้เลยนะครับผมมาฮะเรามาลุยกันต่อเลยครับเกมแรกของวันนี้ครับเราจะมาอยู่ในศึกคาราบาวคัพฮะเจอกับอาร์เซนอลครับรอบ16 ทีมสุดท้ายนะก็จะเป็นไงก็ไปลุยกันเลยครับผมไปฮะ ฝั่งเรานะครับผมชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลครับกองหน้าฮะกาเบรียลเชซุสครับปีกขวาเนลสันปีกซ้ายเปเป้ครับกองกลางปาเตชาก้าดิแคนไรส์นะครับผมกองหลังออเบิร์นจับคู่กับเฮอร์โมโซครับแบ็คขวาโทมิยสึแบ็คซ้ายชินซินเชนโก้ครับแล้วโกครับเทอร์เนอร์ครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยเลยครับผมไปฮะ
We've come a long way from the days when pizzas used to fly around this fixture, but still highly compelling.
มาครับคุณผู้ชม อยู่กันที่อิมิเรตสเตเดียมครับมาดูครับภาพนี้จะมี
Arsenal against Manchester United.
ใครที่ยิงประตู ได้หรือเปล่าฮะเป็นมิ่งขวัญกำลังใจหน่อย
A lot to look forward to.
ไหนดูซิใครยิง
Stay with us live on
เฮือเชซุสไอ้เชี่ยบันไลไส้ละครับ
on EA TV.
<laughs> แย่แล้วแย่แล้ว โอเคครับคุณผู้ชมเตรียมขนมเตรียมข้าวเตรียมอะไรเตรียมเรียบร้อยหรือยังครับผมพร้อมหรือ ยัง
The weather forecasters warned us about
กดไลค์ด้วยครับคุณผู้ชมขอคนละ1ไลค์1 sub ครับ ใครยังไม่ได้กดนะฮะขอขอบคุณนะครับผมท
and it has arrived, sadly, at the Emirates Stadium.
ี่เขาเรียกว่าอะไรที่สนับสนุนกันมาเนาะ
Positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is
ไปครับพร้อมแล้วเราก็ลุยเลยดีกว่าฮะไปเลย
Robson.
ครับ let's go
And we have action to bring you from the round of 16 in the Carabao Cup. The lineup for Manchester United.
เตเลส จ่ายมาแรดฟอร์ด คืนมาที่เตเลสแรดฟ อร์ดมาให้จังหวะนี้ที่เปดี้
David De Gea between the posts. Aymeric Laporte plays alongside.
และเป ดี้จังหวะนี้จ่ายมาต่อที่โรนัลโดยิงโอ้โห
There's a keeper onside.
เทอร์เนอร์เซฟได้ และบอลจังหวะนี้ มาให้ที่เฟ
Well played to win possession back.
สจ่ายมาที่โรนัลโดจับแล้วยิงโอ้โหก็ยังเซฟได้อีก
Save. Full credit.
คาเซมิโร่มาให้ที่โรนัลโดโรนัลโดออกข้ามมาอย่างนี้มาที่แรดฟอร์ดมาที่โรนัลโดยิง
No way through.
อีกทีโอ้โห หัวทิ่มไปแล้วบอลมาที่อันโทนี่จ่ายมาต่อโรนัลโดเข้ากรอบมาแล้วยิง เรียบร้อยครับผมโอ้โห1-0นะคริสเตียโนโรนัลโด
They don't deserve to be in front.
โอ้แล้วกระโดดข้ามธงเลยครับคนบ้าอะไรกระโดดโคตรสูงเลยที่มงแม่งมงไม่ได้
Well, just look at this.
มาแล้วบอลจังหวะ นี้ครับนี่ฮะ
It's a good finish and reward for their pressure.
อันโทนี่ครับ จ่ายมาที่โรนัลโดเข้ากรอบมาแล้วฮะวิ่ง
They really have controlled this game.
ซ้ายนิดนึงก่อนจะซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห บอลมาต่อที่เฟร็ดมาให้ที่โรนัลโดโรนัลโดพลิกครับจ่ายขึ้นมาอันโทนี่
Antony.
จังหวะนี้จ่ายมาโรนัลโด
Working away patiently.
หลบมาแล้วก็ลองยิงลูกนี้โอ้โห เชี่ยมันยิงไกลดีเกินไปแล้ว เอ้าเหี้ยภาพตัด
Well, just look at this again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ โอ้โหวิ่งหลบมาแล้วมันมีช่อง
He moves the ball
ครับโอ้ก็เลยซัดไปเสาไกลครับโอ้โห
gets beyond his mark, his composure.
คมเกิน
It's an excellent finish.
เนลสันจังหวะนี้หาจังหวะอยู่ครับเอาไงฮะเนลสัน ต่อขึ้นมาบอลมาที่เชซุสยิงไกลลูกนี้เดกาครับปัดไว้ได้ครับ เปดี้จ่ายมาให้ที่โรนัลโดฮะจ่ายขึ้นไปจังหวะนี้มาที่อันโทนี่ จอกส้นมาเฟสมาให้ที่โรนัลโดจ่ายลงมาต่อแรดฟอร์ดนะแรดฟอร์ดจังหวะนี้เอาไงฮะแรดฟอร์ดมานี่โรนัลโดว่างจ่ายมาจับแล้วก็ยิงซัดเข้าไปฮะจังหวะนี้ได้อยู่และแรดฟอร์ดปั่นโอ้โหเทอร์เนอร์บอกรับได้ เปเป้ครับแทง มาให้ที่โทมัสมาต่อจากนี้เชซุสและเชซุสหาจังหวะยิงไกลเลยครับโอ้โหแบบนี้ก็ไม่ผ่านมือเดกอาหรอกฮะ และเปลี่ยนตัวเลยครับอย่างเร็วครับเนลสันออกครับเอาทอสซาลงมาฮะ และบอลจังหวะนี้เปิดมาโอ้โห เจ้ามงน่ากลัวจัดเมื่อกี้ โทมิยาสึจังหวะนี้วิ่งมาแล้วคืนมาต่อฮะบอลมาให้ที่ทอซาแล้วส่งมาต่อให้เชซุสยิงโอ้โห เสียหายเลย เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
Well, here it is again, and I don't expect
นี่ครับ บอลจังหวะนี้ครับจ่ายมาทอซามาต่อที่เชซุสแล้วก็ซัดด้วยขวาโอ้โหเดกาบอกไม่อยู่ฮะลูกแบบนี้ ลาอาร์เซนอลครับเปลี่ยนตัวครับผมเอาเดโลเฟลครับเข้ามาแทนเปเป้ฮะ ไรซ์ทอซาต่อส้นมาดิคันไรซ์ เข้าเถอะเข้าเถอะใครก็ได้เข้าเถอะเข้าเถอะใครก็ได้เข้าเถอะโอ้โห
To avert the danger.
ซูเล่ครับจังหวะนี้ม้วนมาหาเพื่อนจ่ายเห็นเพื่อนว่างๆไม่จ่ายฮะเลือกที่จะหวดขึ้นมาคาเซมิโร่มงไม่ได้ครับบอลกลับไปที่ปาเต้มาต่อที่ทอซาเชซุสยิงไกลอยู่นี้ยังติดครับโทมัสปาเต้จ่ายมาที่ทอซาพลิกมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห แมนยูก็เอาอีกแล้วครับกองหลัง มันต้องได้อย่างนี้สิฮะ
Well, as you can see, the
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับ เนี่ย
is key to this goal.
โล่งๆไม่เอาฮะนั่นฮะคืนมาโอ้โห
Power. It's a really
เรียบร้อย คาเซมิโร่มาต่อเตเลสมาที่แรดฟอร์ดจะจ่ายมาต่อที่โรนัลโดยิงก็ชนเสาโอ้โห
And problem solved for now.
ชีวิตกูว่าแล้วเดี๋ยวโดนแน่แม่งสภาพเงี้ย
Coming. They're getting so
บอลมาที่เชซุสครับ
they just need to take one of these
แทง มาที่เดโลเฟลจ่ายมาจังหวะนี้ทรอซามาที่เดโลเฟลอีกทีครับและเดโลเฟลจังหวะนี้มันมีช่องแล้วยิงไก่จังหวะนี้โอ้โหติดหัวกามาร่าสวย และโรนัลโดจังหวะนี้ขอแทงขึ้นมาครับมาคัสแรดฟอร์ดจังหวะนี้ต่อส้นขึ้นมาโรนัลโดเข้ากรอบมาแล้วจ่ายมาจังหวะนี้เอ้ยแม่งเอ้ย บอลลงมาที่โรนัลโดฮะจ่ายไปต่ออันโทนี่และอันโทนี่เอาไงฮะอันโทนี่ โอ้โหอันโทนี่อย่าเล่นอย่างนี้ดิมันหลายทีแล้วอันโทนี่ บอลมาที่เลนเดิฟมาต่อที่โรนัลโดคืนมาครับมาที่คาเซมิโร่มาให้ที่เปดี้มาจังหวะนี้แล้วเปิดเข้ามา
Look out for them.
มงที่ออกไปได้ ครับ
It might still be problematic.
คาเซมิโร่มงมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจ่าย มาจังหวะนี้เปดี้มายิงเลยโอ้โหสวยครับเปดี้วู้ฮู้
Casemiro. Stage of the game, it might be decisive.
โอ้ 3-2แล้วจะเปดี้ฮะโอ้โหแล้ววิ่งไปหาเทนฮากเลยครับ เฮียสุดยอด ใกล้หมดเวลาแล้วด้วย
Well, here's the replay, and you can see why the manager is furious.
นี่ครับบอลจังหวะ นี้คาซิมิโร่โหม่ง มาแรดฟอร์ดครับแล้ว คาซิมิ โร่จ่ายมาต่อที่เปดี้แล้วซัดเลยครับเป
Just really poor play. Up in that position far too easily in a dangerous area.
ดี้โอ้โหโคตรคม
Good enough.
และก็หมดเวลาครับผมโอ้โห
Time the referee blows his whistle,
แมนยูชนะอาร์เซนอลเป็นสกอร์ 3-2ครับ
and it's Manchester United who prevail. It's Manchester United who move on.
ไอ้เหี้ยอย่าง ลุ้ นจัด ๆ
Well, it's a tough match, but one they just about deserve to win.
และเรามาสรุปนะครับผมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับศึกคาราบาวคัพนะฮะเบอร์ลี่ฮะชนะนอริช 1-0 ครับแบ็กเบิร์นชนะเลสเตอร์ 2-1 ครับเซาท์แฮมป์ตันชนะแอสตันวิลล่า 1-0 เชลซีชนะควีนพาร์คครับ 3-1 ครับลิเวอร์พูลชนะซันเดอร์แลนด์ 3-1 ครับสเปอร์ชนะไบรตัน 3-1 ครับแมนยูชนะอาร์เซนอล 3-2 นะครับผมแล้วก็เปสตันเสมอกับวูฟครับ 2-2 แต่ว่าวูฟฮะชนะลูกโทษครับผม 4-3 นะครับผมโหบอกเลยว่าทีมใหญ่ๆแม่งเข้ากันหมดเลย และเกมต่อไปครับคุณผู้ชมเราจะเจอกับเบนฟิก้านะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปเตะฮะเรามาอัปเดตตารางคะแนนกันก่อนนะครับตอนนี้แมนยูครับอยู่ที่1ครับมี9แต้มฮะยูเว่อยู่ที่2มี6แต้มครับชักตาโดเนตอยู่ที่3ครับมี3แต้มแล้วก็เบนฟิก้ายังไม่มีนะครับผมก็เบนฟิก้านี่มีโอกาสตกรอบสูงมากนะครับชักตาโดเนตก็ต้องไปเล่นยูโรป้านะถ้าไม่ผ่านเข้ารอบนะครับก็ซึ่งตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นกันครับว่ายูเว่กับชักตาเนี่ยใครจะชนะนะครับผมก็ถ้ายูเว่ชนะก็มีโอกาสได้เข้ารอบกับแมนยูสูงมากเลยนะครับผมส่วนนั้นเราก็ชิวๆฮะถ้าชนะเบนฟิก้ารอบนี้ก็โอกาสเข้ารอบแล้วครับเยอะเลยครับโอเคปะพร้อมแล้วเราก็ไปลุยเลยเดี๋ยวฮะไปฮะ ฝั่งเรานะครับผมนักเตะชุดเดิมฮะจัดหนักจัดเต็มครับเป็นเตะกลางสัปดาห์ฮะค่าความเหนื่อยก็เลยแบบเนี้ยฮะลดอีกแล้วครับท่านส่วนนั้นเบนฟิก้าครับกองหน้าฮะมูซ่าครับกองกลางตัวลุกสตอยเคนครับปีกขวาเนเรสปีกซ้ายดีอาร์ตครับแล้วก็กองกลางตัวรับมีเฟอร์นันเดสกับเออร์เซนครับกองหลังโอตาเมนดี้จับคู่กับเจาวิกเตอร์ครับแบ็คขวาบาร์แบ็คซ้ายฮะริสติกและโกครับผมราโชดิมอสครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยกันเลยครับผมไปฮะ มาครับคุณผู้ชม อยู่กันที่โอลด์แทฟฟอร์ดฮะบ้านของ manchesterunited ครับผม
And welcome everyone
กดไลค์กันด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์ฮะกดกันเลยครับผม1ไลค์ฮะ
soon to get underway here at Old Trafford.
เอาให้ถึง 200ไลค์ไปเลย
I'm Derek Ray,
part นี้ขอแบบแจ่มๆเลยฮะ200ไลค์ฮะหนักๆไปครับพร้อมแล้วแล้วก็ลุยกันเลยครับผมไปฮะ
ready to provide all the technical and tactical analysis.
let's go
And we've got UEFA Champions League group stage action to bring you tonight as Manchester United look to make certain of their presence in the knockout stages.
บอลมาที่คาเซมิโร่มาให้ที่เปดี้มาที่เฟสจ่ายมาต่อให้ที่
Zulis
มัสรุยแล้วมัสรุยจังหวะนี้เปิดมาที่โรนัลโดจะมงโอ้โหไม่ได้ครับ
have just the one striker up
บอลกลับมาที่เฟสมาให้ที่โรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โห โกบอกชิลจัดอะบอลมาที่มูซ่า จ่ายมาที่เอนโซจังหวะนี้หลับบล็อกครับตัดไว้ได้ครับบอลมาให้ที่เปดี้มาต่อที่เฟสแล้วเฟสจังหวะนี้ยกมาต่อให้ที่โรนัลโดจับแล้วยิงโอ้โหแม่งวิ่งบังทางได้ไงวะ และบอลไปแล้วจังหวะนี้เอาไงฮะคืนมาครับบอลมาที่ดิอาร์ตมาต่อที่มูซ่าแล้วมูซ่าจ่ายมาเอนโซมูซ่า มาที่เอนโซยิงลูกนี้ปั่นโอ้โหเดกอาปัดด้วยปลายมือครับ แล้วเป็นใบเหลืองครับใครเอ้าดิอาร์ตไปทำอะไรโดนใบเหลืองได้ไงเนี่ย
Hand out the yellow card.
ไหนดูภาพช้าหน่อยครับดีอาร์ตจังหวะนี้โอ้โหไปเข้ามัดละอุยหัวทิ่มเลยบอลมาที่มูซ่า มูซ่าจังหวะนี้จ่ายไปต่อครับบอลมาที่สตอยเคนยิงลูกนี้โอ้โห
The goal for 1-0, and that changes the dynamic.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะแล้วเดกอาทำไมอยู่ไปยืนเปิดช่องอย่างนั้นน่ะ
Well, as you can see, the weight of the free
เฮีย บอลจังหวะนี้ครับ
is key to this goal.
จ่ายมาที่สตอยเคนแล้ว
And then the shot could not be hit any better.
จับแล้วซัดด้วยซ้ายนี่ฮะเปิดช่อง ฮะ
Struck with such venom.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Great goal.
บอลไปต่อครับที่ลาป็อก
I'm looking forward
มาให้ที่แรดฟอร์ดมาให้ที่โรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้เฉยโอดิซี่
That should be a really good game.
เอาละแต่ลูกนี้ครับบอลเปิดมาที่โรนัลโดมงโอ้โหเซฟได้อีก เซฟเก่งจังวะ มาที่เฟสมาต่อที่เปดี้เปดี้จ่ายมาให้ที่โรนัลโดฮะโรนัลโดขึ้นมาที่อันโทนี่และอันโทนี่ sprint มาแล้วครับผมแล้วจ่ายมาต่อที่โรนัลโดเข้ากรอบมาแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห1-1ครับ สู้ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนึกว่าจะแย่ซะแล้ว สุดยอดนะต่อบอลสวยครับ นี่ครับผมจังหวะนี้ฮะอันโทนี่ครับ จ่ายมาต่อให้โรนัลโดแล้ววิ่งเข้ามาแล้วฮะก็ซัดขวาเข้าไปโอ้โหอย่างคม และมีการเปลี่ยนตัวครับผมเอาแรดฟอร์ดออกฮะส่งซานโชลงมาครับและดีอาร์ตจังหวะนี้จ่ายมาเอนโซ แทงมาครับมาที่ดีอาร์ตอีกทีครับคืนมาที่เอนโซและเอนโซจังหวะนี้เบียดมาได้ที่มูซ่ายิงโอ้โห นึกว่าเข้าแล้วบอลมาที่สตอยเคนครับโดนลับบล็อกตัดได้ครับบอลมาที่โรนัลโดแล้วขึ้นไปครับจังหวะนี้บอลมาที่อันโทนี่อันโทนี่จ่ายมาโรนัลโดและโรนัลโดฮะคืนไปที่อันโทนี่อันโทนี่วิ่งเข้ากรอบมาแล้วจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห2-1ครับ โอ้นึกว่าจะยิงไม่เข้าซะแล้วฮะอันโทนี่ นี่ฮะจุจุเลยฮะจุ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 นี่เป็นไงผมยิงได้จุจุฮะ โอ้สุดจัดจริงๆ
Well, here it is again.
นี่ครับบอลจากที่โรนัลโดคืนไปแล้วอันโทนี่ฮะนี่ครับเบียดไม่เข้าแล้วมันจังหวะนี้มันก็ยิงขวาได้นี่หว่าแล้วยิงคมด้วยฮะโอ้โห
What a strike.
และเออร์เซนจังหวะนี้โดนเปดี้เข้าเปดี้ชนยังต่อไม่ได้ครับบอลที่เอนโซยิงไกลอยู่นี้ก็ติดคาเซมิโร่ครับบอลกลับไปที่โรนัลโดมงไปแล้วฮะได้อยู่รอด และก็หมดเวลาครับผมโอ้โหแมนยูครับชนะเบนฟิก้าด้วยสกอร์2-1เท่านั้นครับ
To place in the knockout.
และเรามาปิดท้ายด้วยเกมที่เราเล่นชิลๆกันบ้างนะครับผมลดจากทีมใหญ่ลงมาบ้างนะครับผมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับสงครามกุหลาบก็จะเป็นไงก็ไปลุยกันเลยครับผมไปฮะ ฝั่งเรานักเตะก็เหมือนเดิมครับจัดหนักจัดเต็มครับส่วนทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดครับกองหน้าฮารัตเตอร์ครับกองกลางตัวรุกคาเมอร์ครับปีกขวาคอสตาปีกซ้ายแฮร์ริสันครับกองกลางตัวรับ2ตัวมีโลก้ากับแช็คเลตันครับกองหลังอิบาเนสจับคู่กับยอเรนเต้ครับแบ็คขวาเดสแบ็คซ้ายเฟอร์โปฮะและโกฮะไม่ใช่เฟอร์โปต้องอ่านว่าฟีโปโกน่าจะชื่อคลสเครสันนะครับผมน่าจะใช่นะก็จะเป็นไงก็ไปลุยกันเลยครับผมไปฮะ มาครับผมอยู่กันที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งครับบ้านของ manchesterunited ครับ
And here we are at one of the great venues for football anywhere in the world, Old Trafford.
กดไลค์กันแล้วหรือยังฮะขอคนละ1ไลค์ครับใครยังไม่ได้กดครับ
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
ขอคนละ1ไล ค์1 sub ครับผม ไปครับพร้อมแล้วแล้วก็ลุยกันเลยครับผมไปฮะ
Remember, the 5th of November, Guy Fawkes Night it is, and hopefully we'll get plenty of
โลกาจ่ายมาที่คราเมอร์ครับมาต่อจังหวะนี้บอลมาให้ที่แฮร์ริสันแฮร์ริสันยึกยักทีหนึ่งก่อนมาให้ที่คราเมอร์ยิงเดเกอาก็เซฟไว้ได้ครับ
Goalkeeper there.
สานโชจังหวะนี้เอาไงฮะ มาให้ที่โรนัลโดต่อแล้วโรนัลโดไปต่อที่แรดฟอร์ดยิงโอ้โหยังไม่ได้ครับยังติดอยู่ คราเมอร์จังหวะนี้เปิดมาต่อครับมาให้ที่คอสตา คอสตาจ่ายมาจังหวะนี้คราเมอร์ยิงโอ้โหโดนก่อนอีกแล้ว
Changes the dynamic.
ไหนบอกว่าชิลไง
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
นี่ครับบอล จังหวะนี้ ครับ คลายเมอร์จ่ายมาครับแล้วก็ ยิงโอ้โหแม่งโคตรโหด
That's a clever goal.
บอลมาต่ออย่างที่โรนัลโดขึ้นไปต่อที่มาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจังหวะนี้เอาไงครับเปิดเข้ามาต่อให้ที่โรนัลโดมงโอ้โหทำไมมันข้ามหัวไปวะ
Sufficiently
บอลมาต่อที่ฟีโป้มาให้ที่คาเซมิโร่จังหวะนี้ตอกมาแบบนี้เฟสมาที่แรดฟอร์ดมาที่โรนัลโดเรียบร้อยครับผมโอ้โห1-1ครับ วู้ โอ้โห สุดจัด
Well, here we can see it again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้เริ่มจากคาเซมิโร่ครับจ่ายมาที่เฟสมาที่แรดฟอร์ดมาต่อที่โรนัลโดแล้วซัดด้วยขวาครับโอ้โหมาแล้วเฟสมาต่อที่โรนัลโดคืนไปเฟส
Fred.
เฟสจังหวะนี้ก็จ่ายลงไปต่อครับบอลมาที่มาคัสแรดฟอร์ดและแรดฟอร์ดอย่างนี้เปิดมาต่อให้ที่โรนัลโดจับและยิงลูกนี้โอ้โห
He really wants his brace.
เซฟได้เฉยสานโชจ่ายมาที่อเล็กเตเลสเตเลสจ่ายมาต่อที่โรนัลโดยิงเรียบร้อยครับผมล้ำหน้า
Well, it was a good finish, but he was just offside.
อยากร้องไห้
Great decision by the assistant.
โอ้ ชีวิต จานดูผิดหรือเปล่า จานดูผิดจาน เตเลสจังหวะนี้เอาไงฮะเตเลสมันเปิดแม่นอยู่แล้วให้เตเลสเปิดเลยแล้วกันมาที่โรนัลโดถึงไหมไม่ถึงครับ และเตเลสโหม่งมาอีกทีมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดขึ้นมาที่โรนัลโดยิงเรียบโอ้โหไม่เข้าเฮีย
On the volley like that.
โอ้จะร้องไห้แล้วจริงนะเนี่ ย
Well, his skill level is
โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวเลยครับเอาคลาเมอร์ออกครับ
on the volley.
ส่งซินิสเตล่าลงมาฮะ บอลกลับมาที่จารอนซานโชโยนหวดมาเลยครับบอลกลับมาต่อที่อิบาเดสมาที่ฟีโป้จังหวะนี้จ่ายติดครับสวยบอลมาต่อที่จารอนซานโชซานโชจังหวะนี้แทงมาต่อที่โรนัลโดแล้วโรนัลโดไปเองก็ได้ครับมันไม่มากันกูไปเองก็ได้คนเดียวดื้อลงมาเข้ากรอบมาแล้วฮะเข้ากรอบมาอย่างนี้แล้วปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมโอ้โห วู้ฮู้ นี่รู้ไว้ใครฮะโรนัลโดจูเนียร์เว้ย เป็นไงล่ะโดนเข้าไปอ่ะเป็นไงล่ะ
Well, here it is again, and it's
นี่ครับบอลจากนี้ดื้อหลบมาทีนึงครับมันมีช่องเปิดอยู่ก็เลยลองปั่นด้วยซ้ายเลยครับ
finish. That's been hit with
โอ้โหเข้ามุมไปแบบงามๆมาให้ที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจากนี้ยกมาให้ที่โรนัลโดวิ่งได้ไหม
has no time to.
ได้ไหมเบียดได้อยู่ครับบอลมาที่โรนัลโดจ่ายขึ้นมามาที่เปดี้มาให้ที่เฟสมาต่อที่เปดี้มาให้ที่โรนัลโดพลิกมาแล้วก็ยิงโอ้โหชนเสา เฟสมาที่เปดี้เปดี้คืนเฟสเฟสมาต่อที่โรนัลโดโรนัลโดขึ้นมาที่ซานโช ซานโชจ่ายมาต่อครับบอลมาที่มาสลาอุยเปิดมาจากนี้โรนัลโดมงเรียบร้อยครับผมโอ้โห3-1ฮะ สู้ โอ้โห นึกว่าจะแย่แล้วครับโดนนำก่อนเนี้ย
Well, here's the replay.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับซานโชจ่ายมาที่มาสราอุยแล้วเปิดข้ามมาโรนโดรอกระโดด
Simple finish.
โขกอยู่แล้วครับ
Much the
โอ้โหแล้วเข้าไปเลยฮะ บอลมาต่อที่เซอร์จิโอเดสครับเดสพาขึ้นมาแล้วจังหวะนี้จะเปิดไหมจะเปิดไหมยึกคืนมาครับบอลมาที่แช็คเลตันมาต่อที่อดัมมาให้ที่ซินิเซล่ายิงโอ้โหมงไม่ได้แล้วอดัมฮะจังหวะนี้โอ้โหเดกอาต้องปัดนะ รับก็ได้เดกอารับ และจังหวะนี้ครับบอลเป็นของแฮร์ริสันเปิดเข้ามาแล้วก็เซนเตสลามงโอ้โหเดกาบอกกูขอเซฟก่อนสุดท้ายแล้วบอลมาจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาครับผม โอ้แมนยูชนะลีดด้วยสกอร์ 3-1 ครับ แล้วก็ได้บอลกลับบ้านไปครับเป็นแฮตทริกของโรนัลโดจูเนียร์ครับ
They were tactically superior,
แบกเดอะแบกบอกเลยเดอะแบก
individuals, and were always a threat going.
โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ part หน้าแล้วเจอกันนะครับผม